สวัสดีค่ะ น้องใบบุญค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของปลาค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนลักษณะส่วนประกอบของปลากันนะคะ ก่อนเรียนเรานับ1 ถึง 10กันก่อนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 เด็กๆคะคุณพี่ไปคะพี่ไปหันมาเร็วลูก น้องอาวาคะเดี๋ยวคุณนุ้ยจะให้น้องอาวาเป็นคนบอกส่วนประกอบทั้งหมดนะคะ น้องอาวาชี้แล้วบอกเพื่อนๆดังๆเลยนะคะลูก
เข็ม
ต่อเลยจ้า
เข็มก้น เข็มเอว
สิบ
เข็มอก เข็มตา ตา หลัง
น้องอาวาบอกเพื่อนๆหมดแล้วนะคะว่าส่วนประกอบต่างๆชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวคุณนุ้ยจะให้เพื่อนคนอื่นมาบอกด้วยนะ น้องน้ำขิงน้ำขิงรู้จักส่วนประกอบอันไหนของปลาบ้างคะมาบอกคุณนุ้ยหน่อยเร็วบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะน้ำขิงรู้จักอันไหนบ้างคะพูดดังๆเลยจ้า
ปลา
น้องขิงรู้จักตานะคะเพื่อนๆถูกไหมคะ เก่งมากค่ะน้องขิงไปนั่งค่ะ น้องไอดินไอดินหาคุณนุ้ยค่ะ น้องไอดินเนี่ยน้องไอดินรู้จักส่วนไหนบ้างคะลูก ชี้ได้เลยจ้า ตา น้องไอดินรู้จักตา โอเคค่ะน้องไอดินไปนั่งเลยค่ะ น้องใบบัวใบบัวหาคุณนุ้ยค่ะ ใบบัวรู้จักส่วนประกอบของปลาอะไรบ้างคะบอกเพื่อนๆหน่อย
ที่หลัง
ครีบหลังแล้วมีอะไรอีกคะ ครีบหาง ครีบก้น
ที่เอว ที่อก
เป็นเหงือก โอเคค่ะ น้องใบบัว น้องใบบัวรู้จักหมดเลยนะคะ ส่วนประกอบของปลาตบมือให้น้องใบบัวหน่อยค่ะน้องใบบัวไปนั่งนะคะ เด็กๆค่ะ เรารู้จักส่วนประกอบของปลากันหมดแล้วนะคะ แล้ว พรุ่งนี้เรามาดูนะคะ เดี๋ยวครูนุ้ยจะพามาให้เด็กๆเรียนรู้อะไรอีกนะคะ ที่เกี่ยวกับปลา วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะผมชื่ออาวาค่ะผมจะมาสอนเพื่อนๆการชื่อปลาค่ะ
เรียกแพะเข้ามา แพะไม่มาปี ปากรูดซิป ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียมั่งแล้วนั่งสมาธิ เด็กๆคะวันนี้เราจะมารู้จักชื่อปลานะคะแต่ครูนุ้ยจะไม่ได้บอกเองนะครูนุ้ยจะให้น้องใบบุญเป็นคนบอกเพื่อนๆว่าปลาชื่ออะไรบ้างมาค่ะน้องใบบุญ อ้าวน้องใบบุญบอกเลยค่ะมีชื่อปลาอะไรบ้าง
ปลาโลมา ปลากระโดน ปลาวาฬปลากระเบนปลาทองปลาเนนปลาโต
อีกครั้งนึงค่ะลูก บอกอีกครั้งนึงค่ะ
ปลา โลมา ปลาวาฬ ปลาวาฬปลากระเบนปลาทองปลาเนนปลาทู
น้องใบบุญเก่งมากค่ะเด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะตบมือให้น้องใบบุญหน่อยค่ะ เพื่อนบอกชื่อไปสองครั้งสองรอบแล้วนะคะ น้องใบบุญขอบคุณค่ะน้องใบบุญไปนั่งก่อนนะคะสไปค่ะสไปรู้จักปลาตัวไหนบ้างชี้เลยค่ะลูกก็บอกคุณนุ้ยด้วยนะ พูดดังๆค่ะ ปลากระเบนมีอะไรอีกคะ ปลาทู
ปลาทู
น้องสไปรู้จักปลากับปลากระเบนปลาทูนะคะตบมือให้น้องสไปหน่อยค่ะสไปนั่งค่ะลูก
ปลาเบ น
อ้าวเดี๋ยวคุณนุ้ยจะทบทวนชื่อปลาให้อีกครั้งนึงนะคะ ปลาโลมา ปลากระตูน ปลาวาฬ ปลากระเบน ปลาทู ปลานิล ปลาทองเด็กๆรู้จักกันหมดแล้วใช่ไหมคะว่ามีปลาอะไรบ้าง วันนี้เราก็ได้รู้จักชื่อปลาเรียบร้อยแล้วตบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมากที่เด็กรู้จักนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ขิดจะมาเรียนเรื่องทำอาหารจากปลากันนะคะ
แปะแปะเรียกแพะเข้ามาแพะไม่มาปิดปากรูดซิปปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้างปิดปากเสียมั่งแล้วนั่งสมาธิ เด็กๆคะวันนี้คุณนุ้ยจะมาแนะนำอาหารที่ทำจากปลานะคะมีอะไรบ้าง มาดูกันนะคะว่าตามคุณนุ้ยนะต้มยำปลา ปลาทอด แกงฉู่ฉี่ปลา
แกงฉู่ฉี่ปลา
ลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้นนึ่ง
ปลากรอบ ครูนุ้ยบอกแล้วนะคะว่าอาหารมีอะไรบ้างชื่ออาหาร เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนมาบอกว่ารู้จักอาหารชนิดไหนบ้าง ไอเดียค่ะ ไอเดียลุกหาครูนุ้ยค่ะ ไอเดียค่ะ ไอเดียรู้จักอาหารชนิดไหนบ้างคะ บอกครูนุ้ยกับเพื่อนหน่อย ชี้เลยค่ะ รู้จักอันไหน พูดดังๆเลยค่ะ
ปลาทอด
ปลาทอดนะคะ ไอเดียรู้จักปลาทอด ไอเดียไปนั่งค่ะ คุณโน คุณโนหาคุณนุ้ยค่ะ คุณโนรู้จักอาหารชนิดไหนคะลูก บอกคุณนุ้ยหน่อย อะไรคะ ดังๆเลยค่ะ ต้มยำปลา พูดดังๆค่ะ ต้มยำปลา คุณโนบอกต้มยำปลานะคะ อันดา อันดาหาคุณนุ้ยค่ะ อันดารู้จักอาหารชนิดไหนคะลูก รู้จักอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ ดังๆค่ะลูก แกงฉู่ฉี่นะคะ อันดาบอกแกงฉู่ฉี่ ไอติมค่ะ ไอติมรู้จักอาหารชนิดไหนบ้างลูก ไอติมรู้จักอาหารชนิดไหนบอกครูนุ้ยเร็ว อะไรคะ
ลูกชิ้นนึ่ง
ดังๆเลยค่ะ บอกเพื่อนดังๆเลยค่ะ อะไรนะคะ
ลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้นนึ่ง ไอติมบอกว่าลูกชิ้นนึ่งนะคะ น้องฟ้าใส ฟ้าใสมาหาคุณนุ้ยค่ะ ฟ้าใสรู้จักอาหารชนิดไหนคะลูก อะไรคะ อะไรลูก ชื่ออะไรคะ อาหารชนิดนี้ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ อะไร อันนี้น้องรู้จักชื่ออะไรคะ ปลาอะไรลูก ดังๆค่ะ
ปลาทอด
ปลาทอด ที่เพื่อนๆยังไม่ได้บอกครูนุ้ยเลยว่าอันนี้ชื่อปลาอะไร มีใครรู้บ้างคะ
ปลากรอบ
ปลากรอบ เอาคุณโนลุกมาบอกครูนุ้ยค่ะ คุณโน คุณโนบอกอะ บอกเพื่อนๆหน่อยว่าชื่ออะไร พูดดังๆค่ะ พูดดังๆค่ะ
ปลากรอบ
ปลากรอบ คุณโนบอกว่าปลากรอบนะคะ อ้าว เดี๋ยวคุณนุ้ยจะทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วว่าตามคุณนุ้ยนะ ต้มยำปลา ปลาทอด แกงฉู่ฉี่ปลา ลูกชิ้นนึ่ง ปลากรอบ เก่งมากค่ะ เด็กๆ ตบมือให้ตัวเองค่ะ วันนี้เราก็ได้รู้จักอาหารที่ทำจากปลามาแล้วค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่เด็กๆก็รับประทานมานะคะ แล้วพรุ่งนี้เรามาดู กันนะคะว่าคุณนุ้ยจะพาเด็กๆมารู้จักกับอะไรอีกนะคะ แล้วเจอกันนะ พรุ่งนี้ว่าเราจะสอนอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาทดลองวิทยาศาสตร์ปลาว่ายน้ำกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ ข้าปลา ข้าต้นบาทสบู่เหลวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณนุ้ยจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ร่วมกับน้องครีม น้องดีเซล น้องดาวิด น้องออนิวนะคะ เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ปลาว่ายน้ำคุณนุ้ยจะให้เด็กๆช่วยกันระบายสีภาพปลาให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะเอาปลามาทดลองว่ายน้ำกัน น้องครีมระบายสีนะคะลูก น้องดีเซลเอาสีค่ะลูก เอาน้องดาวิดระบายสีปลาสวยๆนะคะเอานิวคะ เอาสีของน้อง ระบายสีสวยๆนะคะ
ทำไมล่ะ
ดีเซลระบายคะ
จะมีปลาตัวนี้ ว่ายน้ำ
หลังจากที่เด็กๆช่วยกันระบายสีปลาออกมาสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะให้น้องดีเซล เป็นคนเทน้ำใส่ลงไปนะคะลูกเอาดีเซลเทใส่นี้เลยครับจับขวดน้ำเทเลยครับ เดี๋ยวใส่อีกได้ลูกไม่เป็นไรนะคะ
ได้
เอาได้แล้วครับน้องดีเซล อ้าวเอานิวครับเอานิวใช้ cotton bud
ไอ้
จุ่มสบู่เหลวแล้วทาที่หางปลานะลูก ทาที่หางปลา เอาทาที่หางปลาครับทาเยอะเลยโอเค เอาน้องดาวิดน้องดาวิดวางปลาในน้ำค่ะว่าปลาวิ่งได้ไหม เห็นไหมคะว่าปลาวิ่งเห็นไหมคะปลาวิ่งได้ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะทำให้อีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเรามาต่อตัวที่สองนะคะ ให้น้องครีมเอาน้องครีมจิ้มเลยค่ะจิ้มสบู่เหลวแล้วทาที่หางปลานะคะลูก แล้วดีเซลจับปลาครับดีเซลจับปลาเอาปลาครับลูกแล้ววางลงไปในถาดน้ำเลย ว้า ปลาวิ่งได้เห็นไหมคะปลาว่ายน้ำได้แล้วสองตัวใช่ไหมคะเด็กๆกิจกรรมทดลองปลาว่ายน้ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าปลาว่ายน้ำได้
เป็นที่รักกันก็ได้
เราใช้ cotton bud อะใช้สบู่จิ้มที่สบู่เหลวแล้วก็ทาที่หางปลานะคะแล้วก็ปลาก็จะวิ่งได้ไปวางไว้น้ำนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ น้องใบบัวค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมคณิตศาสตร์ค่ะ
มานับ1 ถึง 10พร้อมๆกันก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากค่ะเด็กๆนับเลข1 ถึง 10เก่งมาก วันนี้ เราเรียนโครงงานปลามานะคะ แล้ววันนี้ครูนุ้ยจะมีเกมให้เด็กๆได้เล่นกัน เป็นเกมเปรียบเทียบขนาดเล็กใหญ่กันนะคะ ว่าเด็กๆจะ เข้าใจขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้ไหมนะ วันนี้มีปลาตัวใหญ่ปลาตัวเล็กให้เด็กๆได้ดูกัน น้องแม็กครับ มาหาครูนุ้ยครับ อ้าวน้องแม็กบอกเพื่อนๆสิครับปลาตัวไหนที่ปลาเป็นปลาตัวใหญ่คะตัวไหนตัวใหญ่คะลูกเก่งมากค่ะน้องแม็กตอบถูกไหมคะ ถูกไหมคะลูกถูกค่ะตบมือให้เพื่อนๆหน่อย ตบมือให้น้องแม็กน้องแม็กไปนั่งนะคะ มาเดียสคะหาคุณนุ้ย มาเดียสคะบอกคุณนุ้ยกับเพื่อนๆได้ไหมปลาตัวไหนที่มีขนาดเล็กกว่าค่ะ เก่งมากถูกไหมคะเพื่อนตอบถูกไหม ถูกตบมือให้มาเดียสหน่อยจ้า มาเดียสนั่งค่ะ บิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์หาคุณนุ้ยครับ บิ๊กไบค์ครับบิ๊กไบค์ตอบคุณนุ้ยกับเพื่อนๆได้ไหมว่าปลาตัวไหนที่มีขนาดใหญ่ครับ เก่งมากเพื่อนๆตอบถูกไหมลูก ถูกใช่ไหมคะตบมือให้บิ๊กไบค์ค่ะ บิ๊กไบค์ครับไปนั่งครับเก่งมากลูก ตบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมาก วันนี้เด็กๆก็เปรียบเทียบขนาดเล็กใหญ่ได้ถูกต้องนะคะเก่งมากเด็กๆเข้าใจขนาดนะคะขนาดใหญ่ ขนาดเล็กใช่ไหมคะ แล้ววันต่อไปครูนุ้ยจะมีอะไรให้เด็กๆได้เรียนรู้ต่อเราค่อยมาติดตามกันต่อนะคะ
วันนี้เราเต้นเพลง Baby จัด มารับจุนครับ
Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark.
Mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark.
Daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 daddy shark doo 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 daddy shark.
Grandma shark doo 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 grandma shark doo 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 grandma shark doo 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 grandma shark.
Grandpa shark doo doo
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปิ้งจะพาเพื่อนๆไปดูปลาที่ทุ่งชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับชมปัญหาศิลปะ หาเพื่อนๆ ค่ะ